ข่าวพายุมาแล้ว พายุลูกที่ ยี่สิบหก ก่อตัว พายุโซนร้อนปาบึก เริ่มกระทบพรุ่งนี้ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ที่พรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ในช่วงเที่ยง ซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาดู และติดตามพายุโซนร้อนปลาบึก ที่จะส่งผลกระทบกับประเทศไทย ทำให้มีลมพัดนำในด้านของกลุ่มฝนกระจายเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทย รวมถึงอากาศหนาวเย็น และพื้นที่ฝนบริเวณภาคใต้ แนวโน้มฝนจะเป็นเช่นไรกันบ้าง รวมถึงอากาศหนาวเย็น เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ในช่วงนี้บริเวณขอบอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น ก็ยังคงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน แต่จากกำลังแรง ก็อ่อนกำลังลงบ้าง เป็นกำลังปานกลาง แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงภาคใต้ตอนบน ดังนั้นจึงทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้า ส่วนยอดดอย ยอดภู ก็จะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และอาจจะมีน้ำค้างแข็งในบางพื้นที่นะครับ ดังนั้นในช่วงนี้ต้องเฝ้าระวังในด้านของอากาศที่แห้ง และอากาศที่เย็น ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอัคคีภัย รวมถึงระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกเข้ามานะครับ ในด้านของลมกระโชกแรง ในการแจ้งเตือนลมกระโชกแรงในวันนี้ ก็จะมีลมกระโชกแรงเข้ามาอีกครั้ง ซึ่งจะเน้นบริเวณพื้นที่มุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี อ่างทอง สระแก้ว จันทบุรี รวมถึงจังหวัดตราด ก็จะมีลมกระโชกแรงเข้ามานะครับ และในด้านของลมกระโชกแรง ก็จะค่อยๆลดความแรงลงบ้างนะครับ แต่ก็ยังคงมีลมเข้ามาตลอดทั้งช่วง จนถึง ยี่สิบเก้า ธันวาคม หลังจากนั้น สามสิบ ธันวาคมเป็นต้นไป ในด้านของลมกระโชกแรงก็จะลดลงแล้วนะครับ และจะเริ่มแรงมาอีกครั้ง ในช่วงวันที่ สี่ มกราคม จนถึง เจ็ด มกราคม ติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ในด้านของลมกระโชกแรงเข้ามา ก็ทำให้เกิดไฟไหม้ ไฟฟ้าลัดวงจร ซึ่งไฟไหม้ก็เกิดขึ้นในบางพื้นที่ ซึ่งเมื่อวานนี้ที่บริเวณพื้นที่บ้านคูบ ตำบลคูบ อำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษ ก็มีด้านของไฟไหม้เกิดขึ้น บริเวณพื้นที่ป่าท้ายหมู่บ้านของชาวบ้าน อย่างที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้ ซึ่งในด้านของรถขององค์การบริหารส่วนตำบล ก็รีบนำน้ำมาฉีดดับ และควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ทันนะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน นอกจากนั้นแล้วนะครับ บริเวณพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีก็มีไฟไหม้เกิดขึ้นนะครับนอกจากศรีสะเกษแล้วซึ่งเป็นไฟไหม้ด้านของไรนาของชาวบ้านจากในด้านของลมกระโชกแรงที่เกิดขึ้นในช่วงนี้อย่างที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณวรัชยาอัมคาริศนอกจากนั้นแล้วนะครับในวันนี้ในด้านของลมกระโชกแรงก็จะต้องเฝ้าระวังกันต่อตั้งแต่ในวันนี้ ยี่สิบสี่ ธันวาคมจนถึง ยี่สิบเก้า ธันวาคมหลังจากนั้นลมกระโชกแรงก็จะลดลงและเตรียมรับมืออีกครั้ง สี่ มกราคมจนถึง เจ็ด มกราคมซึ่งลมหนาวจะค่อยๆอ่อนกำลังลงในด้านของลมหนาวอ่อนกำลังลงก็จะมีฝนพัดแทรกเข้ามาจากลมตะวันออกที่พัดนำฝนจากบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้และทะเลอ่าวไทยให้เข้ามาปกคลุมซึ่งมวลอากาศเย็นยังคงแผ่ลงมาปกคลุมมีกำลังปานกลางดังนั้นฝนที่พัดแทรกเข้ามาก็เป็นไปได้ยากที่จะตกนะครับแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาซึ่งลมตะวันออกจะพัดนำกลุ่มฝนเข้ามาได้บางส่วนในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ธันวาคมจากการกระจายกลุ่มฝนของพายุปลาบึกที่จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชัน หลังจากนั้นจะกระจายกลุ่มฝนเข้าสู่บริเวณพื้นที่อาจจะมีตกบ้างบางพื้นที่นะครับก็ต้องเฝ้าระวังในด้านของฝนที่จะเกิดขึ้นในบางพื้นที่แต่ก็เป็นส่วนน้อยนะครับตามสภาพของอากาศหนาวเย็นที่เข้ามาในช่วงนี้แน่นอนนะครับว่าฝนก็จะเกิดขึ้นได้ยากแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานะครับดังนั้นกรมอุตุนิยมวิทยาจึงได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของพายุปลาบึกนะครับ โดยเมื่อวานนี้ในด้านของพายุดีเปรสชันได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนได้ชื่อว่าพายุโซนร้อนปาบึก กรมอุตุได้ออกประกาศเมื่อคืนนี้ ยี่สิบสามนาฬิกาเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวานนี้นะคะพายุปาบึกบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนล่างศูนย์กลางอยู่ห่าง หกร้อยห้า กิโลเมตรทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองโฮจิมินห์ประเทศเวียดนาม หลังจากนั้น สี่นาฬิกาของวันนี้ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พายุโซนร้อนปาบึกบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างศูนย์กลางห่างประมาณ ห้าร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรทางตะวันออกเฉียงเหนือของโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามหรือที่ละติจูด สิบเอ็ดจุดหก องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดแปด องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ด้วยความเร็วประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่ง ด้านตะวันออกของประเทศเวียดนาม ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ธันวาคมในวันนี้และวันพรุ่งนี้ หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำในระยะต่อไป ส่งผลทำให้ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ธันวาคม จะมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้าปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง ยังคงพัดเข้ามาปกคลุมอ่าวไทย และภาคใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ส่วนภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้น ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ดูแลสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง ส่วนเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหาย อยากจะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตรในวันดังกล่าวไว้ด้วย สำหรับคลื่นลมอ่าวไทยและทะเลอันดามันกำลังปานกลาง อ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร อันดามันคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน ขอให้ติดตามประกาศพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ซึ่งในด้านของพายุปลาบึก หมายถึงชื่อปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ ปลาบึก อยู่ในแม่น้ำโขง ตั้งโดยสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นพายุลูกที่ ยี่สิบหก จากการนับจำนวนพายุของ อาร์ เอส เอ็ม ซี โตเกียวญี่ปุ่น ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบเจ็ด องศาและสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด จะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบเอ็ด องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด องศาและสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบ องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศเย็นและมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบ องศาและสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศเย็นและจะมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาและสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศเย็นและมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาและสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงพยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ส่วนมากนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ส่วนมากตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ